ต้อนรับเข้าสู่ช่องฟ้าความรักทุกคน เดี๋ยววันนี้ฟ้าจะทำ EP แบบว่าเกี่ยวกับการร้องเพลงวันนี้ฟ้าจะซ้อมร้องเพลงอีกใช่ไหมคะวันนี้วันอังคารนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ฟ้าจะได้ดูพอสมีแล้วต่อไปฟ้าจะทำผมกันนะคะฟ้าใช้ที่ม้วนนี่เลยค่ะหวีผมให้เรียบร้อยนะคะ ผมให้เรียบร้อยเพราะเดี๋ยวฟ้าจะไปซ้อมแล้วใช่ไหมฟ้าความรักก็แค่นี้นะคะ ใช้หวีม้วนต่อไปแต่งหน้าเชิดชูนิดนึงค่ะ เปร้องทุกคน แต่งหน้านิดนึงนะคะ ปัด นี่นะคะ แค่นี้ใช้ตัวนี้นะคะ แต่งหน้า ปัดแก้มต่อทุกคน นี่นะคะ ปัดแก้มตัวนี้นะคะ ต่อไปใช้ของพี่ฟิลต่อ ของพี่ฟิลหมดเลย ปัดตัวนี้ด้วย ฟ้าไปสองฟ้าต้องแต่งหน้านะคะทุกคน ต่อไป สีนี้ด้วยนะ สีนี้เอาแล้วนะคะ ก็รีวิวทุกคนดูว่า ฟ้าใช้เครื่องตัวอย่างฟ้าใช้ของพี่ฟิลนะคะ ต่อไปอันนี้ที่ปัดแก้มพี่ฟิลเหมือนกันใช้ตัวนี้นะคะ ผิวบางแล้วก็สีสวยมาก ต่อไปทาขนตา นี่หนูน่ารัก มันแบตก็จะหมดแล้วนะคะ แบตตอนนี้เหลือ 20 งั้นเราเขียนคิ้วอย่างเดียวพอ ผมจะยาค่ะ เขียนคิ้วนะคะ นี่ค่ะเรียบร้อยก็เดี๋ยวหวีผมเก็บของพี่ฟิวเรียบร้อย เขียนคิ้วทาขนตาเรียบร้อยใช่ไหม ก็หนูน่ารัก หวีผมให้เรียบร้อยนะคะ แค่นี้ก็เดี๋ยวฟ้าขออนุญาตไปซ้อมคาราโอเกะนะคะ แล้วก็เจอกันขอฝาก EP นี้ด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ฟ้าด้วยค่ะ เดี๋ยวฟ้าจะไปทำวิ่งในห้องก่อนบาย